ถุงยางมันหรือไม่ใช่อืม
จริง ๆ ถ้าสมมุติว่า ซซื้อมาอย่างดีมีคุณภาพ เก็บไว้อย่างดีนะคะ มันก็ใช้แล้วก็ใช้งานแบบมีคุณภาพด้วยนะไม่ใช่ว่า
เออ ใช่
ตัวเองไซซ์นี้ แล้วไปซื้อไซซ์ใหญ่มา อันนั้นเนี่ย
ใช่ ใช
คือมันไม่รั่วหรอก
่
แต่มันจะหลุด หรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะ
อาถูก
น่ากลัวมากกว่า
คือจริง ๆ เขาแนะนำให้เก็บอะ ก็คือเก็บเป็นกล่อง ใช่ อันนั้นน่ากลัวมากกว่า
เออ
เพราะฉะนั้นคือดูคุณภาพของถุงยาง
อืม
เก็บอย่างดี ผู้ชายชอบเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ใช่เปล่า
<chuckles>
ก็เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ได้
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเก็บได้ แต่ว่าบางทีเราต้องดูอะค่ะ บางทีแบบมัน คือจริง ๆ เขาแนะนำให้เก็บอะ ก็คือเก็บเป็นกล่อง เออเป็นกล่องแหละ
อืม
ใส่ในกระเป๋าอะไรก็ได้ แต่บางที อา เก็บในกระเป๋าตังค์มันเก็บง่าย ใช่ไหม แต่ต้องเก็บเป็นซองถูกเปล่า
ค่ะ
เออ แล้วซองเนี่ยบางทีมันก็แบบเป็นฟอยล์นะ
ค่ะ
มันก็โดนนู่นโดนนี่ ขีดนู่นขีดนี่
เออจริงค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยอะ มันอาจจะรั่ว
ๆ
ใช่ไหม หรือว่าแบบเก็บไม่ดีโดนความร้อน อะ เสื่อมสภาพ
อืม
บางทีแบบเก็บไว้นานจ้ะ แบบว่าไม่ได้ดูวันหมดอายุ อะ พอจะใช้งานแล้ว
<laughs>
ก็ไม่ทันแล้วไง ก็ต้องใช้ซึ่งแบบพอ
ค่ะ
ถ้ามันหมดอายุคือมันเสื่อมอยู่แล้วค่ะ เสื่อมทุกอย่างอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ไซซ์สำคัญที่ ที่พี่ตั๋งบอกว่าไซซ์ก็สำคัญ เออการแกะการฉีก
อืม
อย่างเงี้ย เออ เวลาที่เราจะแกะซองถุงยางอะ เราก็ต้องดันตัวถุงยางให้มันอยู่ข้างใต้ ใช่ไหมเพื่อไม่ให้แบบฉีกแล้วมันขาด
ค่ะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มัน
เออ
ตรงนั้นมันสำคัญมากกว่า ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเหมือนจะใช้ง่ายนะ แต่ว่ามันมีอะไรที่แบบเป็นจุดที่เราจะต้องเรียนรู้นิดหนึ่งเหมือนกันศึกษานิดหนึ่งใช่อืมค่ะ
ศึกษาเนาะคุณหมอ เออ ให้มันเป๊ะ นะคะแล้วก็ที่สำคัญใส่ตองต้องใส่ตอนที่แข็งตัวมาก
อืม เอ
ๆ นะคะเออเนาะ
อใช่ เก็บตัวมาก ๆ ใช้ครั้งเดียว ไม่ใช่แบบประหยัดแบบ โอ้โฮ วันนี้อยากมี สาม ครั้ง
<chuckles>
มีถุงยางอันเดียว อย่างเงี้ย ไม่ได้นะ คือใช้แล้วทิ้ง
ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร